กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนชาวหมาเหงาที่จริงใจและมีตะไบไว้ใช้ติดตัวกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว เย้ ในคัสตี้โปโตนะครับ เนื้อเรื่องเกมนี้ไม่ได้บอกอะไรไว้เลยนะครับ รู้แค่ว่าเกมนี้มันคล้ายๆกับ Resident Evil นะครับ ในภาคแรกๆ ภาคหนึ่ง สอง สามนะครับ โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะไป เราไปรันเกมกันเลยดีกว่า เกมนี้มันเล่นบนเว็บนะครับ ไป นี่เราได้หนีเข้ามาในห้างสรรพสินไอ้ร้านร้านค้าของชำเล็กๆแล้ว เราปลอดภัยแล้ว มั้งนะ โอเค เรามีคนสามคนนะครับ อย่างที่บอกครับ มันคล้ายๆ Resident Evil เราต้องหนีออกจากที่นี่ เมืองนี้มันไม่ปลอดภัย แล้วเราจะทำไงต่อล่ะทีนี้ ไม้พูดนะครับ จอห์น เราควรหนี ถ้าเป็นไปได้ หนีตอนนี้เลย เราชื่อจอห์น เพื่อนเราเป็นไม้ใช่ไหม จอห์นนี่เสื้อแดง ไม้เสื้อเหลือง เราได้หนีเข้ามาร้านของชำแห่งหนึ่งนะครับ น่าจะเกิดโรคระบาดนะผมว่า แต่เกมมันไม่ได้บอกอะไรเลย หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าเหมือนบริษัทนูราไลฟ์ได้ปฏิวัติวงการยานะครับ นี่เอาอีกแล้ว เป็นอะไรกับการทดลองยาแปลกๆก็ไม่รู้ แล้วก็ฉีดให้คนแล้วก็ติดเชื้ออีกดิตามสเต็ป มาคุยกับไม้ดิ คุยได้ไหม ไม่ได้ครับ ยืนแข็งทื่อเลย อันนี้ก็เพื่ออะไรคนหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ห้องอะไร ห้องนี้เข้าไม่ได้ครับ ประตูมันล็อก จะเปิดได้ต้องมีกุญแจออกทางด้านหลัง โอเค มีน้ำอะไรวะเนี่ย นี่มันเป็นชั้นวางน้ำผลไม้ ชื่อว่าแชมเปี้ยนเนาะ คืออะไรแชมเปี้ยน อุ้ย อ้าว เราทำตกอ่ะเนี่ย มันตกเองเหรอ ฉันต้องระวังมากกว่านี้แล้ว ไม่สำคัญแล้ว เพราะว่าตอนนี้ซอมบี้ระบาดแล้ว คนน่าจะหนีออกไปหมดแล้วแหละ แม้แต่เจ้าของร้าน ร้านของชำนี้ก็หนีไปแล้วมั้งเนี่ย โว้ มุมมองแบบใช่เลยอ่ะ เป็นแบบมุมมองกล้องวงจรปิดอ่ะ นี่ไงกุญแจ นี่ไงกุญแจออกหลังร้านใช่ไหม อ้าว ดัง ดูเหมือนว่าโดนสัญญาณกันขโมยครับ ดังเลย ชิบหายแล้ว ซอมบี้ไม่มาวะอย่างเงี้ย นั่นไงกูว่าแล้วเข้ามาแดก ไม่นะไม้กับเจ ตายห่าแล้วกูก็ยอมไปเย้ย ออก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 ประตูเปิดแล้ว ใช้กุญแจหลังร้าน โอ้ย เปิดไป เมื่อเพื่อนฉันเรียบร้อยไปแล้ว มันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม ให้ตายเถอะ ทำไงล่ะทีนี้ ฮะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม <laughs> คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวกูเข้าไปดูมึง ใครวะ ผีเหรอ ซอมบี้หรืออะไร เออ บอกว่าชายผู้น่าสงสารคนนี้ถูกขย่ำจากพวกสัตว์ประหลาดเหมือนกัน สัตว์ประหลาดที่พูดถึงน่าจะเป็นซอมบี้นะครับ ตอนนี้เขาไม่เจ็บป่วยแล้ว เพราะเขาตายแล้วนะครับ โห ตายเหรอวะเนี่ย ชักกระแดวอยู่เลย มีอะไรบางอย่างอยู่ที่หัวของเขา โอ้ปืน โอเค ขอโทษทีนะ แต่ฉันคิดว่านายคงไม่ต้องใช้มันแล้วแหละ เอาไม้ฉันซะเถอะ นี่อะไรผมอยากรู้เนี่ย เก็บไม่ได้ใช่ไหม บนกล่องแม่งทรงเหมือนจะเก็บได้วะ กดอะไรยิงวะ ไปทางนี้ต่อเลยครับ ประตูนี้สีส้ม เข้าไป โอ้ย โหกูยิงก้อนเลยเนี่ย เสียกระสุนมะเนี่ย เปิดเข้าไปครับ ว้าว ห้องโอ้ย กดอะไรยิงอ่ะ ผมไม่รู้กดอะไรยิงแป๊บนึงนะเพื่อนๆ โอ้ กูตายกูตายกูตาย กูตาย ไม่ยิงได้ไหมขี้เกียจยิงประตูล็อกต้องมีกุญแจห้อง security โอ้โห นี่ป่าวะกุญแจห้อง security เก็บได้ไหมเก็บจากนี้ได้ไหม เฮ้ยอย่าดื้อสิกู เลือดมีไหม อันนี้ก็ล็อกอีกอะดิ มีกุญแจกระลาดลงรถ กดอะไรยิงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพื่อนๆผมขอตั้งสมาธิก่อน อืมกด E ยิง อืม โหเล่นยากจัดเลยว่ะเพื่อนๆเอาจริงนะ เล่นยากเหี้ยๆเลยอ่ะ อืม โอ้ยโอ้ยยิงยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้ยให้ตายเถอะ กระสุนกูมีมันหมดใช่ไหมเนี่ย อืม อืมตายตายตายโอ้ยอย่าข่วนเลิกข่วนกูได้แล้วกูไม่คัน อืม กูเกาเองได้ แจ security เก็บ โอเค ได้กุญแจห้อง security room แล้วครับเพื่อนๆเราต้องไปห้องรักษาความปลอดภัย โอ้โหเดินยากเหมือนกันนะ เปิด ถ้ามีเป็น Resident จะมีเสียงเอเปิดประตูด้วยอะไรวะเนี่ยพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์อีกแล้ว มีฝูงซอมบี้ท่ามกลางเราหรือ ใช่มันเป็นเรื่องจริงมันเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นกล่องแต่ไม่สามารถเปิดได้ด้วยมือเปล่า ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามจริงเมื่อกี้มันอะไรเมื่อกี้มัน ไอ้เหี้ยมันตัวกูไม่ใช่เหรอวะ ทำไมหัวหัวมันไปอยู่ตรงตรงตรงทองวะ โอ้เกมโคตรบั๊ก นี่อะไรกระพริบกระพริบจะเก็บไม่ได้นี่ น่าจะต้องหาอะไรมาเปิดกล่องนะผมว่าอะไรวะเนี่ยต้องยิงเหรอยิงได้ไหมปังปังปังโอ้โหกระสุนไม่จำกัดกูจะเชื่อเลย ยิงก็ไม่ได้ไปไปดูห้องอื่นก่อน ซอมบี้มันจะเกิดใหม่ไหมเนี่ย โอ้โหย กูถามจริง เราห้องนี้ได้ไหม ห้องนี้ได้ ผมว่าต้องหาอะไรจักอย่างจากห้องนี้มาเปิดกล่องแน่เลย ห้องน้ำโอ้ยเฮียอะ Skibidi Skibidi กูติดอะไร Skibidi กัดกู อืม โยอืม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  เออตาย ไอ้นี่ไงไขควง โอ้ย Skibidi Toilet ของแท้เลย ซอมบี้ toilet ไปเพื่อนไปห้อง Security room กันยิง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  กูยิงไปทางไหนของกูวะเนี่ยอืม โอ้ยโอ้ยหันยากหันยากเพื่อนหันยาก อืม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  กระสุนหมดยิงอืมหมด ไปเราเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดได้ไหม ตรงนี้คืออะไรไม่รู้เปิดไม่ได้ มีขวดโคคาโคล่ามีคนกินแล้วทิ้งอยู่ตรงนั้น <laughs> เราเอาไขควงไปขายกัน มา ซอมบี้สองตัวอีกแล้ว ใช่ไหม เกิดใหม่ปะเนี่ย ยิงมั่วเลยกู ไม่มีแล้ว <laughs> ดูเหมือนเวลาเข้าห้องแล้วมันจะมีบอกว่าซอมบี้อยู่ในห้องกี่ตัวบนซ้ายด้วยมันขึ้นมา เหี้ยเกมแม่ง โคตรตลกเลยนี่อะไรเราเอาไขควง ไขเข้าไปที่กล่องแล้วครับ ได้กุญแจโรงรถ โรงรถจะมีรถให้เราหนีออกไปจากที่นี่ไหม ไปเพื่อนๆเราต้องไปโรงรถกันแล้วเราต้องหนีออกจากที่นี่ดูดิแม่งโคตรเยอะเลยซอมบี้ กูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว เออเปิด เออ ให้ตายเลยซอมบี้เยอะมากเพื่อนโอ้ยมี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 คนยืนอยู่ไม่ใช่คนติดซอมบี้แล้วยังไงมีอะไรเก็บได้ไหมไม่มีไปต่ออันนี้ออกไปข้างนอกปะเนี่ย ใช่ไหม ฮะ แมทฟิกติด ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห คือแบบมันเหมือนเกมมันบั๊กอะแล้วก็มันก็บอกว่าแม็กแก้ส่วนนี้ด้วยมันบั๊กนะเปิดประตูไปแล้วยังอยู่ห้องเดิมอยู่เลยแต่ซอมบี้ก็คือเหมือนมัน เป็นมุกมากกว่า เหี้ยเยอะจัดเลย นี่มึงแกล้งกูวะเนี่ยผู้พัฒนา ไอ้แมทแก้สิ่งนี้ด้วย <laughs> เพื่อนบอกนะครับ อืมอืมอืมขวางทางประตูดูดิจะมีอะไรเล่นตลกอีก ไอ้เหี้ยแม่งเอามาเป็นมุกได้โคตรตลกเลย โอ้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  โอ้ยกูถามจริงกูถามจริง Game over stage เดี๋ยว ผมกลายเป็นซอมบี้แล้วเพื่อนๆคานอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรตลกเลยออกประตูได้ไหม โอ้ยแมททำไมไม่แก้อ้าวโอเคแมทบอกว่าเออเมื่อกี้บั๊กครับขออภัยด้วย ผมทำการแก้ไขให้คุณผ่านจุดนี้ไปได้แล้วน้ำมันเต็งถะ <laughs> ลิ้นพันเลยกูเจอฉากเมื่อกี้ไป อะไรไม่รู้ลุมตอม <laughs> เราสามารถไปที่ไหนก็ได้แล้วด้วยรถคันนี้นะครับเพื่อนเราต้องไปเอากุญแจก่อนใช่ไหม เมื่อกี้เห็นอะไรกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอออะไรดูไม่ทันเติมไปเราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว น้ำมันเต็มถังอ้าวโหลดอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยกูขี่อะไรออกไป แม็กจะบอกให้แก้ด้วย มาดิ มาดิกูขี่อะไรวะเนี่ย เกมมันบั๊กเห็นไหมแม็กทำไมไม่แก้ ก็ตลกเลย อืมชนชนชน ขวางทางขอแก้แค้นหน่อยเมื่อกี้พวกมึงลุมกัดกูตาย ในกาลาด อุ้ยเหี้ยหมุนเลยกู เหี้ยชนแล้วหมุนเลย อะไรโหลดเลยอีกเนี่ย ตึกอะไรเนี่ยตึก transform แมททำอะไรกับเกมอีกแล้ว transform object อีกแล้วเหรอ โอ้โห รถเราโหดมากชนไม่เป็นไรด้วย ปึ้ง อ้าวรถชนเรียบร้อยเข้าประตูเลยทันทีเลย เฮ้ย นี่กูไม่เป็นอะไรเหรอเนี่ย แมทแกรอฉันเล่นเหรอ <laughs> คือปล่อยเกมอย่างนี้หลุดออกมาได้ยังไง อย่างปั่นเลยวะเพื่อน ไปเข้าห้องกัน <laughs> เจออะไรวะโอ้ยทางเดินยาวด้วยวะ โอ้ยบอสปะเนี่ย หลอดทดลองอย่างนี้แล้วมีซอมบี้สองข้างทาง เอาอะไรโอ้ยกูวิ่งสิครับรออะไรอ้าว jump animation สิ่งที่แมทต้องแก้คือให้ซอมบี้มันมันออกจากหลอดแก้วมาแล้วให้มันกระโดดเข้ามาไม่ใช่ให้มันเดินตกลงไป <laughs> โอ้ อย่าว่าตายเกมอะไรวะเนี่ย ซอมบี้ก็เลยตายฟรีไปเลยฉากนั้นแกใช่ไหมที่อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี่ใช่แล้วแหละเป็นแผนของฉันทั้งหมดเลยเพื่อนฉันตายก็เพราะแกฉันจะแก้แค้นให้เพื่อนของฉัน โอ้ยคือมึงสปอนรถมาแล้วก็ชนดื้อๆอย่างนี้เลยเฮียปั่นจัดเลยเกมเกมนี้สร้างหนึ่งสัปดาห์นะครับสร้างโดยชูมแจม ก็สุดจัดเลยเกมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนจบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ